ทุกคน พามาสวน มื้อนี้เข้าสวนก็เลยแวะมาถ่ายรูปกับต้นทุเรียน อันนี้ดอกทุเรียนเพิ่งออกปีที่สอง ปีแรกออกไม่ติด เพราะว่าปีแรกออกน้อยมาก ปีนี้ปีที่สองที่ว่าออกแบบดกมากเลย ดูคนเบิ่ง <laughs> นี่คือบ้านที่อยู่เด้อ จะมาอยู่ตอนช่วงหน้าเก็บมังคุด เบิ่งว่าทุน ก็อยาก <laughs> เห็นบ่ ดกเป็นตาดกแฮงเนาะ เนี่ยต้นน้อยๆ หนึ่ง ปูนดอกสาบลาบอยู่ <laughs> บ่เวลาพอมันใหญ่เขาก็สิคัดลูกคัดหน่วยออก เขาก็จะไว้แต่อันที่สวย ลูกที่มันติด คิดว่าที่มันติดอะนะ ตอนนี้มันก็ยังแบบว่า ยังเป็นดอกน้อยๆ อยู่ รุ่นแรก รุ่นแรก ดอกรุ่นแรกของปี แต่ปกติมันของคนบางคนก็จะช้าหน่อย แต่นี่ออกไวมาก อยู่ที่บ้าน อยู่ทางบ่อน้ำร้อน เพิ่งจะออกแค่ก้านเดียวเอง น่าจะที่หลัง ทางบนนี้ก็มีอีกหลายหลายต้นเด้อ